แล้วนอนแล้วโอ้ยไปไหวแห้งแล้ว เอ้ยก็เลยว่าย่าซะว่ะ เลยบ่ได้ไป ปะไปนั่งหานก็จะปะ
โดย
ไป
ไป
สบายดีเด้อป้าลุงอาทุกท่านพบพอสาวไทยคือเก่าเนาะนี่สาวไทยก็มาบ้านน้องใจป้าลุงอา ว่าจะมาว่านนี้นัดกันว่าสิไปกินข้าวป้าแล้วสุดท้ายก็บ่ได้มาว่านนี้เพราะว่า บ่จ้อยเพิ่นเทาะท้องก็เลย อยู่นำบ่จ้อย สาวไทยยังมาผู้เดียวเฮาก็บ่กล้ามาเพราะว่ามัน เดินทางมันก็ไกลมาหาน้องหั้นนะก็อยู่ดูแลบ่จ้อยเพิ่นแน่เพิ่นเทาะท้องเมื่อวานนี้ ก็เลยบ่ได้มาเฮาเลยมาเป็นวันอาทิตย์ มาก็มื้อนี้ก็เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเพราะว่าสาวไทยมาก็รอบบ่ายแหละเพราะว่าเฮาก็ ซึ่งลูกเฮือนลูกมิมิแน่เพราะว่าซื้อทรายเฮามาจะเทกันเปิ้นเพิ่นเฮือนเพิ่นก็สาวไทยก็ยังบ่ได้อัปเดตได้ว่า บ่จ้อยอัปเดตไปแล้วและเพิ่นแล้วแล้วเพิ่นสิเทกันเปิ้นกันหยัง ก็มื้อนี้ก็เลยซื้อ ทรายซื้อเพิ่นก็จังค่อยมาหาน้องใจรอบบ่ายโมงมาหาน้องใจมื้อนี้จักเพิ่นสิ เฮ็ดหยังให้ลุงป้าอาเบิ่งเนาะ ตอนนี้สาวไทยก็มาฮอดเฮือนน้องใจแล้วมาฮอด พี่เฮือนเพิ่นนี่ มาฮอดเฮือนเพิ่นแล้วแต่ยังเพิ่นยังเสริมสวยก่อน เฮ็ดความงามก่อนเนาะโดนแล้วเด้สาวไทยก็บ่ได้ถ่ายน้องก็ได้ละ 3-4 มื้อปะลงอ่ะเอ้ย คลิปก่อนก็สาวไทยมาโอ้ยโดนแล้วสาวไทยก็บ่ามือลงเดี๋ยวนี้บ่ได้ค่อยได้ลงคลิปคู่มือแล้วช่วงนี้ มีแต่บ่าบางเทื่อก็2 มื้อลงเทื่อนึงอันนี้ได้3 มื้อ4 มื้อแล้วปะลงอ่ะก็ได้มาเก็บภาพน้องใจไปหาน้องใจเลยเนาะคนสวยสบายดีก่อน
สบายดีได้สบายดี
อย่ามาอยู่ไกล นะจ้า ไปลงมาแล้วมื้อนี้
ลงมา
มาแล้ว ได้รถใหม่ช่วงนี้ไปตลอดเนาะ
จะไปส่ง
สิไปส่งไผอีก
ไปส่งเขา
ส่งอยู่ไส
ส่งอยู่บ้าน
บ้านหยังอีก โดดบ่สิไป
ต้น
บ้านหยังเลย
วันพุธ
ฮอดสแลน
กวย
เจ้านี่สิไปส่งนะ โอ้โกยจะได้ไปแทะทางอีกแล้วเนาะ เมื่อนั้นไปไสพอโชว์น้ำอายเจ้ามือนะ
ไป
มือ14 กุมภาพันธ์นะ ไปไสตอนเช้า
ไป ไป
ไปบ้านป้า
บ้านพ่อ
พอเพิ่นโชว์น้ำได้รถแล้วค่อยได้อยู่เฮือนนะ พอเพิ่นซื้อรถใหม่เลยได้ หับเงินเนาะ นี่เขาจะเบิ่งรถใหม่เพิ่นเนาะ โอ้ยไปเบิ่งกระแดดดิเพิ่นน้องใจสุกเฮามาอยู่โฮม เพิ่นได้รถใหม่แล้วรถมือสองเขาเนาะ ซื้อรถมือสองเขาเจ้า
อืม
มีแม้ได้คันนี้สึ <laughs> คันนี้รถเขาเนาะ <laughs> สภาพวานนี้เต็มเรียบร้อยเต็ม มาเหาะมาหุ่งข้าวปุ้นบัดสุดท้ายบ่ได้มาบอกน้องใจว่าเอ้ยบ่ได้ไปเด้อกินเฮลตลอดน้องใจว่า
ไปบ้านซิกี้บ่มื้อนี้
ฮะ
ไปบ้านซิกี้วะ
ไปเฮ็ดหยังล่ะ
ก็จะไป
บ่ได้ไปมีแต่ ถ่ายคลิปน้ำเจ้าเล็กๆน้อยๆก็เอ้ยสิติกลับเพราะว่ามื้อนี้ตั้งใจมาหาเจ้านะเอ้ยมาตั้งแต่ประมาณ9โมง บัดไปแล้วบัด อาจจะสั่งทรายเฮืออัน ลูกมิมิก่อนว่ะ สิเทพื้นเฮือนลูกมิมิเด้ ก็เลยสั่งทรายสั่งเพิ่นแล้วจังเฮามาหาเจ้ามื้อนี้นะ
เราอยู่หรือวะ เราอยู่วะ
เครื่องต่ำก็อยู่ในถุงเอ้ยเรียบร้อยเปราะแรก เตรียมไว้ตั้งแต่วานนี้ เตรียมว่าจะมาหาเจ้าหั่นแหละ บ่วานนี้เอ้ยเอ้ยมีหมู่มากกับเป็นโฮงอ้ายเจ้าแน่วานอ้ายเจ้าก็เราเมื่อยแห้งเลย เราเทาะท้องตั้งแต่14 กุมภาพันธ์พุ่น หมดคืนเลยเมื่อวานนี้ก็หมดมื้อ ก็เลยโมฆะวานนี้แล้วจะไปบ่
ไปใส่
ไปซ่อนไม่ได้ไปวานนี้ ไม่ได้ไป คือว่าเอ้ยไปก็ไปเลย
บ่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลย เพิ่นอายจะลมโทรศัพท์จนละงินฮอดพี่ เนาะเขาน้องซื้นไปไสมื้อนี้
ที่ขึ้นอยู่เฮือน
ซื้นเฮือน แม่ได้แม่ไปทางไห้หรือแม่ไปร่วม
ไปร่วม
ไปร่วม
อืม
ยังไม่ได้มา เจ้าน่ะขี่รถจักรแล้วไปร่วมเนาะ
บ่
ยัง
บ่ให้ไปส่งแม่เฒ่า
โอ้ พอไปส่ง ไปส่งจากคนนี่ ผู้ใด
ฮะ
จากคนไปส่งเพิ่นผู้เดียว หรืออัดสองอัดสามไป บ่ย่านมันคือโนนผู้นั่น คุณโนนผู้มันนั่นน่ะ
ย้านคือกัน
เฮ็ดอะไรคือเพิ่นย่าง <laughs> เอาขึ้นเลย <laughs>
ตายเลยยัง
เบิ่งน้ำเพิ่นก็เพาะลิสูงนี้นะจะไปแกะดุไล่น้ำ ย่านก็บ่ไป ไปบัดเพิ่นมากับไผหั่นล่ะแม่เฒ่าน่ะ
เดี๋ยวไป คืนเราอยู่บ้านละเตือง
โอ้
แต่เราไปยามลานลาว
เจ้าไปส่งแล้วเจ้ามา
บ่
นอนคือกัน
มากับลาวคือกัน
ค่ำพุ่นจะมา โอ้ยแต่ยานเด้ขับรถยังไปเสมมาเด้
ให้พ่อไป เดี๋ยวจักหน่อยไปหาพ่ออยู่
พอไปส่งอะเนาะ
อืม
ตัวยังมีเก่งขับรถจะได้รถพอพังอีก งดก้อนเฮ็ดคออ๋อรถพอหักเลยเฮ็ดตึกละโน่นผู้เพิ่นไปเนี่ยโน่นผู้บัก สูงๆนึง เป็นโฮงรถหั่นเขาไปเป็นโฮงเจ้าเนาะ <laughs> ซื้อรถแล้วมันดนก่อน บางคนเอาไปมันก็พอเป็นโฮงโทรถามว่า ป้าจ้อยมา อันเห็นใจยี่บ่แถวบันดงจะค่อยมื้อนั้นเอ้ยไปเชโปนมื้อนั้น ไปอันนั้น น้องรถต่ำแล้วก็ไปเบิ่งเขา
ไผ
น้องเชโปน น้องที่เอ้ยเคยถ่ายแล้วชุก
มันสุกวะ
เพิ่น นั้นต่ำกันกับรถจักรลงไปเบิ่งเพิ่นมื้อ14 กุมภาพันธ์ ตั้งใจอันบ่ได้มาจักเธอมาน้องใจตั้งใจว่าจะพากันไปกินข้าวป้าวานนี่ก็เต็มบ่ได้พออยู่ในถุงเอ้ยมาในถุงตัวนี้นี่
เสียใจเออบ่ได้ไป
มื้อหน้าก่อน เอ้ยสิแบบ มีนัดจะมาแบบนี้โลด นัดแล้วมันสิบ่ได้ไปแบบนี้เลยคือเมื่อวานเลยนัดกันข้างในเพราะสุดท้ายอ้ายจะไปเจ็บท้อง ต้องนัดกันเนาะมาบัดนี้รถมาแต่เช้ามันไปเลยเห็นเขาเฮ็ดแต่ละเทื่อไปนั่นเอา เขานัดกันแล้วมันบ่ค่อยได้ไป เอ้ยตำมาเพชรตำพอแล้วเรียบร้อย แล้วสุดท้ายกินแห้วถามอ้ายเจ้าเอ้ยไปซื้อกระปุ้นมา หมาเห็นแล้วนอนแล้วโอ้ยไปไหวแห้งแล้ว เอ้ยก็เลยว่าอ้าวย่าซะว่ะ เลยบ่ได้ไป ปะไปนั่งหานก็จะปะ
โดย
ไป พุ่น อาสิไป ลินอยู่ในหาน เดี๋ยวก่อนเบิ่งรถใหม่เพิ่นก่อน เด้รถใหม่เพิ่นซื้อเท่าไหร่5 ล้าน 5 ล้าน 5ตกเป็นเงินบาทเท่าไหร่ได้สอบไทยกับพูดิ มือสอง ชิบรถใหม่น้องใจแล้วนี่ เดี๋ยวเราสิพาเพิ่นไปนั่งอยู่พูนอยู่หานพู้นแหละ เพราะว่าแค่เพิ่นหลายดิ เดี๋ยวน้องใจเฮาไปในเฮือนก่อน รถใหม่เพิ่นเด้อนี่ เดี๋ยวสอบใจกับสิพากันไป นั่งอยู่เฮือนน้องซืนพู้นแหละบัดนี้เอ้าคนรอ
มาได้ใช้
สบายดีครับ
เบิ่งตากันเลยลอยอยู่เนาะ
ท้องเสีย2 วัน 2 วันติด
ตั้งแต่14กุมภาบ่จนฮอด15มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ซื้อนั่นนี่นะ พาสาวไทยมาซื่อๆเลยนี่
ลาวเอิ้นทอกท้องเนาะเมืองไทยเอิ้นท้องเสียบ่
ท้องเสียแม่นแหละ
ท้องเสีย2 วันติด บ่ได้ไปใส่น้ำเกลือเลย
กินยาเอา
แล้วก็บ่เข้าโรงพยาบาลอีก ยาก็หากลับมากินวันที่ 2จนสิว่าได้จนเหงาจนเพลียหมด
จนเมื่อยแล้ว
จนเมื่อยหมด ก็เอาน้ำเย็นมากินน้องใจ นี่เขามาตอนบ่าย บ่าย 2แล้วเขามา
บ่าย 2บ่าย 3แล้ว
เราจะเอาให้มองชาวบ้านตัวให้
แปลงรถสบายเนาะเราซื้อน้องใจไปเอาน้ำมากินดู
เอาน้ำเย็นมากินละ
กินน้ำยัง
อ้าตอนมื้อนี้คือมาเฮ็ดงามแท้ไปลอยเนาะ
จะเป็นยัง
คือมาเฮ็ดงามแท้
พูดน้องซื้อหนังอยู่
เจ้าของห้านนะ
น้องใจปะ
สติงสติง
โอ้กินสติงเลยป่ะ
เอามันจะมีแห้ง
มันจะมีแห้งเนาะดบ
สู้กำลัง
จะชิชูจะชิชูอีแหละ
<laughs>
<laughs> น้องใจจะกินตัวอะไรก็เอา
น้องใจได้กินยัง
นมหรือน้ำแดงน้ำแดงหรือ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคนสวย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร <laughs> เอา
เฮียนเว้าไทยได้จะได้เว้าไทยไปไทยไปเมืองไทยเว้าบ่เป็นขมัง
เออ ไม่เป็นไร
เว้าลาวจะจ้อยได้ป่ะพุ่นเนาะ
เป็นแต่เยอะกินกระแลมอยู่
บ่มีน้ำ
จะอยากน้ำยังก็เอารถแล้วอยู่ในตู้เพิ่นน่ะ หันน้องซื้อในแปลงทั้งรถ แปลงทั้งรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ทุกอย่างเลยแซ่บบ่
เอ้ยกินยัง
กินกระแลมเอาสีดำ ให้น้องใจเอากระแลมให้ก่อนมื้อนี้อากาศ
โอ้
ร้อน
กระแลมกับไอติม
ไอติมบ้านเฮาเอิ้นกระแลม
แดดเริ่มร้อนแล้ว
มันร้อนเด้อมื้อนี้น่ะ
กับลายมือแล้วฮ้อนฮ้อนแต่ตอนค่ำมาอากาศยังเย็นอยู่
เอาแน่เฮ้ย
ผ้าห่มก็ยังทันได้แจกหมดซับผ้าห่มก็
ยังมา
ผ้าห่มยังทันแจกขึ้นเมืองนองพุ่นละขึ้นเมืองนอง
ขอบใจจ้าป้า
บ่ได้กินน้ำบ่กินกระแลมเหรอ
ยังบ่มีน้ำเลย
บ่มี
น้องชื่นเด้น้องชื่นก็มีเอามาเฟ้อน้องชื่นแน่
เป๊ปซี่ว่าซั่น
นี่ เอาอะไรกันบ่อยาก
ล่างแล้วบ่รถจักรใหม่
นะ
ขี่ม่วนอยู่บ่
ล้างแล้วไหม เอาน้องชื่นสบายดีก็น้องชื่น
บ่ได้ขี่ดู ไปดี
มาเฮิรนน้องชื่นได้หมดนี้ ขันมาวันอาทิตย์นี้อยู่เฮิรนน้องใจนะ
สิ่งเป็นสิ่งแล้วเนาะ สิ่งเป็นสิ่งบ่รถใหม่
ลูกไม้บ่ได้คักบ่ได้ไม้ปานใด
เอา
เขาทำนี่ค่ะ
โอ้
โอ้รถน้องซื้นเสือ น้องซื้นเคยขี่อยู่บ่นี่นะ
ซื้อรถมาไว้บ่ได้ใช้เลยท่านผู้ชมซื้อ
ตั้งแต่สาวผู้ไทยมาจะได้ปีนึงแล้วเนาะพ่อเจ้าเนาะ
ยังบ่เห็นรถคันนี้ออกไปใช้จักเทื่อ แล้วจะซื้อมาเพื่อ
ซื้อมาเว้น เนาะน้องใจเฮ็ดเว้นเฮ็ดน้องซื้นใหญ่เด้น้องซื้นแบบซ้ำน้องใจพุ่น เนาะ
ใจก็ได้รถใหม่ก็ แซดหา บ่จอยอยากไปหั่นอยากไปนี่
เอ้ย
<laughs> เก่งแล้วบ่ขับรถออกทางใหญ่โอ้
ไม่กล้าเพิ่นออกไปหา ยาน
อย่า กฎจราจรยังบ่ฮู้จักซ้ำ
แม่นมันนั้นไปเอามันก็ยัง จอดจึกไผสิจอดจึกไปนั้นเฮาเห็นอัน รถใหญ่มาเฮาต้องชะลอเพิ่น ให้ได้กับเพิ่นก็ชะลอเฮาอยู่แล้ว
มื้อนี้วันอาทิตย์แล้วเนาะ รวมบ่มื้อนี้
รวม
บ่ได้ไปไส ไปหากินได้อยู่บ่
ก็ได้
กินข้าวกันบ่วันอาทิตย์จ้ะ กินบ่
วันอาทิตย์อะ เรากิน ไก่
แต่ยันว่าวันอาทิตย์บ่กินข้าว พักผ่อนวันอาทิตย์
คนกินข้าว
บ่พักผ่อนกินข้าวบ่กินข้าววันอาทิตย์ เนาะ
ตายบ่
<laughs> เอ้าวันอาทิตย์พักผ่อนหมดทุกอย่างเลย
แม่ยังไปล่มนะ บรรลุสาวขี่รถไปเลย
บ่ได้ขี่
ไม่จะไป
ตอนเช้าเลยก็ย่างมา
ทีนี้นะตอนไอ้มานะไอ้บีบแก่ไปเอาไผ เอาผู้น้อยเนี่ยบอก เออก็ไปเอาหมู่เลย โดยไม่ได้เห็นนั่นน่ะ ยินไอ้แต่ว่าไม่เห็นน้องไก่ฮึไม่เห็น ตัวไอ้จะบีบแก่จะเอ้ยไม่ได้เห็นนะ
บีบแกใส่ปากๆมึงบ่ได้ยินเนาะ
ไม่ได้เห็นนะ
พอบ่ พอได้ยิน
เห็นบ่
เห็น
แต่เอ้ยเห็น เอ้ยไม่เห็นเจ้าเลย เพื่อน เขาจับเด็กเขาจับไปส่งเลยจ้ะ ส่งคนละคนนี้บอก
ส่งผู้นั้น ผู้ ตุย
เฒ่าบัดนี้มาเฮ็ดหยัง ผู้เฒ่าผู้แก่มาเฮ็ดหยังมารวมนี่
แม่น้องวาดได้เลยนะ
อืม
คุณนึงแม่น้องวาดนะนะ
บอกผู้เฒ่าผู้แก่นี่เพิ่นมาเฮ็ดหยังมารวมนี่นะมานมัสการนี่นะ
แล้วบ่อยากมาก็ดีอยากมาก็ดี
เพิ่นมาล่ม
มาหยังไกลก็ดอกนมัสการนี่ก็
อืม
นมัสการอยู่ไสก็ได้
คือน้องใจนี่ คนเก่งไปนั่นแหละ มาแรกก็ไปอีบ่ไปร่วมนะ พอ
บางเทื่อก็ไปข้อยบางเทื่อก็บ่ได้ไป
ว่าแล้วอันนั้นพ้นเนาะคือเฮาลงวัดลงว่าหั่นแหละ
อืม
เนาะน้องใจ
วันศีลวันศีล
วันศีลวันพระเฮาก็ลง คือน้องใจแล้ววันอาทิตย์วันอาทิตย์กับวันหยังกับวัน
ประหัส
พฤหัสเนาะ
วันเสาร์
วันพฤหัสกับวันเสาร์โอ้สามมื้อพอได้ไปเจอเอ้ย
ฮะ
สามมื้อพอได้
พฤหัสวันเสาร์วันอาทิตย์
พฤหัส
นี่คือหลายเทื่อก็ดอก
ม้วนพฤหัสเลยไปลงคืนเนาะลงคืนแล้วก็แล้ว
วันเสาร์ก็ลงกลางคืน
นี่ ไปร่วมแต่เพิ่นว่าหยังนี่
เราเว้าอยู่
แอ่นกันแบบคือเฮาแอ่นกันนี่บ่แบบนี้บ่
ไปจักหน่อยให้ถ่ายเบิ่ง
มาน่าถ่ายให้เบิ่งหน่อยเด้อ
เจ้าก็ไปเลยร่วมนำกว่า คันจักฮู้เรียรอก็
เยอะอยากรู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดหยังแน่
เข้าไปนับถือได้ซะก็อย่ากูจัก
บ่แล้วอันนี้อดกินเหล้ากินเบียร์ไม่ได้เดี๋ยวนี้ใส่ตูดเดี๋ยวนี้ไปไม่ได้เลย
กินเบียร์ได้บ่
มื้อนี้เรากิน
ฮะ
หลายเรากินหมาก็เรากินเป็ดก็กินไก่ก็กินหมู
มื้อนี้ฉลองยังมื้อนี้ก็เห็นเขาเจ้าถือติ๊บข้าวติ๊บนังไปได้มื้อนี้นะ
เราฉลอง
คริสเตียน
เห็นเขาเจ้า
ลองรู้เราเกิด
ศาสนาคริสเตียน
ก็แซ่บเลยเนาะน้องใจกินนะ
อิหยังก็ ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นว่า จักศาสนาอิหยังก็อีกศาสนาหนึ่ง อีเล็กยังเล็กโตยังเล็กยัง
น้องชื่นงงเลยจะขอหยัง
<laughs>
น้องชื่น งงเลยพ่อแม่ไปไสมื้อนี้
ไปเก็บผักกูดมากิน
โละจำแจ้ว
ตอนแรงๆบ่ได้กินผักกูดดนแหละ
จะสิไปเก็บทางไหน
ขึ้นเทิงพุ่นละ
อยู่ในบ่มี
ขนาดน้องใจกับช่วงนี้ยังไม่ได้กินแล้วป่ะเจ้าเอ้ย หากินปลากูดบ่ หาปลากูดนอเหล้าแล้วมาแกง จะน้อยใจว่ามีบ่นอเหล้าก็มีนั่นนอเหล้าบ้านเพิ่น
ลงไปละ
โอ้ยน้องไข่คือนุ่งเสื้ออันนั้นเถอะลูก มื้อนี้น้องไข่มื้อนี้เต็มชุดได้อบ่จ้อยแล้วเราไปคือวิลี่เจ้ามื้อนี้นะหรือเจ้าบ่ได้จับกล้องบ่
จักแล้ว ยำฮ้อนนุ่งเสื้อกันหนาว
แม่น
ยำหนาวนุ่งเสื้อแขนสั้น
แม่นสองโตผู้ว่าใจเพิ่นนุ่งนะ
แต่งตัวบ่ถึงยามเลย
ในลานอันปุหลับ
มันส่งตัวเอ้ยเอามาเฮ้อได้บ่นี่นะ ผู้ดีแล้วเนาะ เราตัวใหญ่เลยผู้ พุ่นน้องไข่ มื้อนี้บ่จ้อยมาเห็นแล้วปุ๊บบ่จ้อยมื้อนี้พอบ่จ้อยบ่ได้จับกล้องกับปกติน้องใจคืออดหูอยู่ <laughs> บัดเอ้ยบ่จะจ้อยบ่น้องน่ะจังมาซะสินหนังนะ ว่าซีนละหลายอะไรบัดเจ้าน่ะคือจ้อยแท้ เจ้าน้อยจักกะตุ้ยบัดนี้บ่ ตุ้ยแต่ไข่นี่ บัดอัน ต้อยกับจ้อยก็ธรรมดาเนาะว่าตัวแล้วเนาะ
ข้อยก็ปีนี้
ปีนี้บ่ตุ้ยนะ
โดย
ซำนี้แหละพอดีงาม
หลาย
เอาอีกเลย
น่าจะคือดำ
มื้อนี้นะ
ดำซะบ่ ถึกแดดบ่ใส่หมวกกันน็อกใส่ขี่รถจักรมา
มื้อนี้เราบ่ได้เพาะหน้าบ่มื้อนี้เราสุดโทรมลงเนาะเราไปรอบ่มื้อนี้เลยเรา รอบ่มื้อนี้
โอ้คนมันสิรอมื้อใดมันก็รอ
เย้ย
นั่งอยู่ลากก็ยังรอ
เออ
คนหล่อก็ต้องแบบนั้น
เออ
แบบใด
บ่ได้
หน้าดังคางคม
อายบ่รอก็หมดแล้วน้องใจเอ้ยเจ้าสิหาซำใด
เอาอีแล้ว
คะแนนเจ้าได้สำอายกว่า
มาละประละ
น้องใจว่าโอ้ยอายจ้อยนี่เนาะ มื้อนี้เราบ่ได้มีหยังได้พากัน
มันชอบไปได้เชีย
อ๋อ
นั่งแอ่นกันมื้อนี้
EP
น้อง อีพี่ออกจากน้องใจสิพาไปทางใด สิเฮาสวนก็คือสิแม่นผักหญ้าก็คือสิมันนั่นแหละ
โอ้ย หาวตายหมดแล้วก็ใช่
<laughs> เนาะน้องใจเนาะ
แม่ก็จะเฮ็ดใหม่
แม่สิเฮ็ดใหม่บ่ เอา EP นี้ก็สอบใจขอจบเป็นก่อน
พักผ่อนก่อนเพิ่งมาฮอดเด้
EP 2 เนาะน้องใจเนาะ
ติดตาม EP ต่อไป
โดย
สบายดีเพิ่นงามๆเด้
สบายดีและสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
สบายดี